ไม่มีใครอยู่เลย <laughs> ออกออกไม่มีใครเล่นกับกูเลย ประชาชนชาวไทย มีคนเล่นอยู่สองคนไหนดูซิเราจะมาเป็นประชาชนชาวไทย ว่าไงวัยรุ่น donate เถอะครับ ผมจะได้มีตังค์ <laughs> เจ้าของแบบเฮียไม่มีตังค์นะพี่ก็ไม่มีตังค์อู้มีแมคโดนัลล์ด้วยไหนดูซิเออเรามีนี่เราเป็นเด็กฮิปฮอปโอโจโจโจ20 30 40อ่ะ10 20 30 40เด้ <laughs> กูจำไม่ได้ไหนดูซิมีอะไรบ้างแมคโดนัลล์ <laughs> อู้อู้มีห้องน้ำด้วยห้องน้ำห้องน้ำประชาชนชาวไทยเขามีแมคโดนัลล์ใช่ไหม <laughs> แต่ประชาชนชาวไทยไม่มีต้นซากุระ ประเทศกูไม่มีซากุระ <laughs> ผู้พัฒนามึงต้องเปลี่ยนแล้วนะ ประเทศกูไม่มีซากุระไอ้บ้า โอ้โหมะพร้าว มึงดูเลยสิ โมอาย เราไม่มีโมอายไหนดูสิ พี่ตู่ถูกใจสิ่งนี้ โอ้โหเหี้ยแต่ละอย่างกูโดนแน่ ประเทศไทยไม่มีเหลี่ยม เฮ้ยหรือว่ามี